มาเจ้า มาเจ้า วันนี้เฮาจะมากิ๋นลาบกั๋น วันนี้เฮาจะมีโจคมีลาภ จะกิ๋นลาบกั๋นนี่นะเนาะ อื้อหือ กุ้ยลาบเหรอ โอ้ เหมาะ วันนี้ข้าวมันสีค่อยแจ๊ะไปหน่อยเนาะ แล้วก็ดำ ไอ้นี่ผักกาด น้ำอ้อยฮ้องผักกาดวาซาบิเจ้า กลิ่นมันคิวอย่างวาซาบินี่ หรือว่าคนเมืองเฮาจะบอกว่าฮ้องผักกาดแม้วเนาะ ผักกาดปั่นนั่นนะเจ้านี่นะ นี่ เอาห่ออี้นะดู โอ้โห กำใหญ่ๆ เลยเจ้า เนาะ เนาะ
น้ำเพี้ย
น้ำเพี้ย น้ำเพี้ยหัวดี ลาบนี่ต้องทานได้ เพี้ยนี่หอมเหมาะ อันนี้น้ำพริกเจ้า น้ำพริกห่าแม่บ่า น้ำพริกห่าแห้ง นะเนาะ กิ๋นกับหน่อ น้ำพริกห่าแห้ง น้ำหอม น้ำแจ่หอมมากเลย วิ่งกันเหรอ มากเกิน ถ้าเปิ้นๆ เลือกจะกิ๋นหยังอ่ะ น้ำพริกห่าแห้งกับลาบควาย ลำเนาะ มาเจ้า อันนี้นะ หน่อนะ เปิ้นเอากุ้ยกับลาบก็ลำเน่อ หน่อไม้ ใผเกยกิ๋นหน่อกับลาบของเจ้าลำดีนะ หน่อนี่หน่อไม้สดหวานลำ นี่ เจ้า อันนี้ผัก ผักของมันนะ
ก็บ่หัก
ผักนี่เอาไว้กับน้ำพริกเจ้านี่เนาะ อันนี้ยอดผักเสี้ยมนี่ก็แม่เนาะ
ผักกาดถง
ผักกาดถง <laughs> อู้ผิด ผักกาดถงเจ้า เปิ้นเอาลวกกับน้ำพริกนี่นะ หม้อนี่นะ ดู ผักกาดถง แน่ มาเจ้า อื้อหือ ฟินเวอร์ทั้งนั้นเลยวันนี้นะ เจ้านี่นะ เหมาะ
หน่อคาตรงก็เริ่มแล้วนะ
ดู หน่อกับลาบควายนี่เหมาะแหละ มะเขือ มาเจ้า มากิ๋นข้าวเจ้าด้วยกั๋น